สีมากๆ แล้วตรงนั้นมีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับ มันเป็น location ที่ ถ้า ถ้าใครเคยไปไหว้ก็จะรู้ว่าการที่มี องค์เจ้าแม่กวนอิมอยู่ติดบริเวณใกล้น้ำแล้วเป็น จุดที่ ลมผ่านหรือหรือน้ำไหลอะไรเงี้ยมันเป็นจุดที่ energy ดีจริงๆฮะ หลังกลับมาจากวันนั้นก็นั่นแหละครับ เข้า เข้าแวะไปตรวจไปอะไรก็เริ่มหายดีขึ้นเรื่อยๆฮะ นอนไม่หลับแล้ววันนี้ยังลองไปเลย มีโอกาสก็ไปได้ครับวัดภูพร้าวก็เป็นอีกที่หนึ่งที่สวยมาก แต่คือถ้าใครเป็นสายพญานาคก็ลองไปดูได้ครับ เพราะว่าเราแต่ละคนแต่ละพื้นดวงแต่ละ เชื้อแต่ละภพชาติอะไรเงี้ยมัน บางทีมัน connect ไม่เหมือนกันนะบางคน connect กับพญานาคสายสีแบบองค์สีเขียว บางคน connect กับพญานาคองค์สายสีทองอะไรเงี้ยคือ คือเหมือนต้องไปลองไหว้ลองไป explore พลังงานด้วยตัวเองต้องเจอด้วยตัวเองแล้วก็จะรู้ ก็จะตอบได้เพราะว่าตอนที่น้ำปิงไปไหว้ที่แรกที่รู้สึกว่า healing เนี่ย ก็รู้สึก healing จริงก็รู้สึก connect แต่มันไม่มันไม่ได้รู้ มันถ้าเทียบกับการไปอีกที่หนึ่งที่มันรู้สึกจนมันหายใจไม่สะดวกเนี่ยมันเกิดเคยเกิดขึ้นครั้งแรกในชีวิตจริงๆแล้วเรา แล้วก็ ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันว่าทำไมแต่ว่านั่นแหละครับมันเลยจำได้จนถึงทุกวันเนี่ย เลยเลยแบบอยากเล่าให้ฟังมากๆ ทุกคนขนลุกไหมล่ะดึกๆขนาดนี้ สรุปพรุ่งนี้ <laughs> คนไปวัดเยอะเลย ก็ดีครับส่งเสริมการท่องเที่ยว น้ำปิงเล่าเรื่องที่โดนพระท่านทักให้ไหว้ทุกคิวอันนี้เป็นพระที่วัดภูพร้าวครับ เอ้ยไม่ใช่วัดภูพร้าวเป็นเป็นพระ ที่อยู่ที่วัด พญานาควัดแรกที่เราไปที่เป็นวัดที่เราไปไหว้คิวแรกอะครับแล้วก็ไปไหว้คิวสุดท้ายอะวัดนั่นแหละ แบบว่าพระท่านทักที่วัดนั้นจริงๆแบบ ไหว้ถูกคิวอะไรเงี้ย กลับไปท่านก็ ท่านก็ให้พรกลับมาอีกรอบ แต่พอกลับไปไหว้ที่วัดนั้นวันวันนั้นบังเอิญว่ามันมีความแบบฝนตกน้ำหลากด้วยครับเลยไม่ได้ลงไปตรงที่มันเป็นพื้นที่ที่เขาบอกว่าท่านอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยพญาท่านพญานาคอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยก็เลยไม่ลงไปเพราะน้ำมันเชี่ยวมากเลยแบบโอเคไม่เสี่ยงดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยลงไปไหว้เท่าที่จะไหว้ได้อ๋อแล้วก็ช่วงนี้เห็นน้ำปิงแอบเห็นบาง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 อย่างก็แอบอยากพูดนิดนึงครับเอาพี่คิดว่าท่านเอ็นดูนะองค์สีดำช่วยปกป้องขจัดสิ่งไม่ดีช่วยเรื่องโชคลาภเงินทองไปสักการะถือว่าโชคดีมากๆอืมโอเคเลยครับอ๋อจะพูดเรื่องอะไรเกือบลืมอ๋อเห็นช่วงนี้มีหลายๆคนแบบว่ามีเอารูปเก่าๆมาแบบว่าคิดถึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเรื่องแบบเรื่องลุคเรื่องอะไรเงี้ยครับน้ำมิ่งเห็น feedback แล้วนะครับรวมถึงทีมก็รับ feedback กันอย่างดีนะก็เห็นทุกคนแบบว่าช่วยกันแบบส่งความคิดเห็นมาแบบเรื่อยๆเลยเรื่องลุคเรื่องการแต่งหน้าอะไรเงี้ยครับซึ่งแบบขอบคุณมากๆเลยครับทุกคนแต่ว่าอยากจะสร้างความเข้าใจร่วมกันนิดนึงครับทุกคนแบบว่าส่วนหนึ่งนะที่อาจจะไม่ได้เสิร์ฟลุคที่เป็นเหมือนแบบที่ทุกคนอยากเห็นที่เป็นชุดแบบว่าชุดสวยใช่ไหมคะ <laughs> ชุดชุดในตำนานเนาะชุดแบบผู้ว่าภริยาอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าชุดสไตล์แนวที่แบบว่าสวยตะโกนอะไรเงี้ยนะครับส่วนหนึ่งก็คือเป็นเป็นการตัดสินใจของน้ำปิงมีความคิดเห็นในส่วนนั้นนะครับที่แชร์ร่วมกับพี่ๆสไตลิสต์เนาะว่าแบบช่วงนี้อยากจะลองปรับการแต่งตัวดูอะไรเงี้ยครับคืออยากแต่งให้แบบมีความหลากหลายขึ้นนิดหน่อยครับก็อาจจะได้เห็นลุคใหม่ๆลุคอื่นๆที่มะที่ไม่ได้เป็นแนวแบบว่ารัดรูปขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับคือไม่ได้มีใครมาแบบ คิว ซี น้ำปิ้งหรืออะไรนะครับวันนั้นคือแบบว่าขำๆชิวๆเนาะแต่ว่าอันนี้คือน้ำปิงแบบแชร์กับพี่ๆสไตลิสต์มากคือตัวน้ำปิงเองก็สบายใจในชุดที่ในชุดที่ใส่อะนะครับซึ่ง มันแน่นอนว่าคือนั่นแหละ พอเราโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็อยากลองชุดใหม่ ๆ บ้าง จริง ๆ เรื่องของแบบการใส่ oversize หรืออะไรเงี้ยครับ น้ำปิงก็มีบางลุคที่น้ำปิงก็อยากใส่ด้วยเองนะครับ แล้วก็มันก็มีบางลุคที่มันมันต้องแชร์ร่วมกับทางลูกค้าทางอะไร บางทีเขามีมี brief เข้ามา มีความต้องการของแบรนด์เข้ามา เราก็ต้องแชร์ในส่วนนั้นระหว่างตัวเราเอง พี่สไตลิสต์แล้วก็ทางแบบทางแบรนด์ทางลูกค้าด้วยนะครับ ก็คือให้เกียรติการทำงานกันทุกฝ่ายเลยนะครับ ซึ่งก็อยากให้พี่ๆแบบ เข้าใจ ซึ่งน้ำมิงเชื่ออยู่แล้วแหละว่าทุกคนเข้าใจ แล้วก็ชุดที่สวยๆ ชุดที่รัดรัดรูปหรืออะไรอย่างงี้ หรือว่าในชุดที่แบบมันค่อนข้างจะแบบโซะๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็พยายามหาโอกาสใส่ให้ให้เหมาะสมครับ ตามตามโอกาสเลยไม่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 ได้จะทิ้งลุคอะไรแบบนั้น เพราะว่าคือพี่ๆสไตลิสต์สามารถจัดหามาให้เราแบบได้ แต่บางทีมันต้องทำงานร่วมกับหลาย ๆ ฝ่ายเนาะ บางทีเราไปในงานที่มันเป็นงานราชการงานผู้ใหญ่เยอะอะไรอย่างงี้ เราก็ต้องปรับตัวปรับบางอย่างให้ให้มีความทางการขึ้น ให้มีความแบบว่า natural ขึ้นลุคเบาๆ สบายๆ ขึ้นอะไรอย่างงี้เหมือนกันครับ แต่ว่าไอ้เรื่องแบบว่าชุด oversize มากๆเนี่ย อันนี้ก็ทีมทางทีมรับ feedback แล้วนะครับ เดี๋ยวน่าจะมีการปรับในส่วนนี้เข้าไป เพราะว่าไม่มีคือส่วนตัวแล้วน้ำปิงค่อนข้างจะเป็นคนที่พูดเพื่อตัวเองนะครับในการเลือกอะไรต่างๆคือน้ำปิงมีส่วนในการแบบตัดสินใจในแบบเกือบทุกครั้งเลยซึ่งก็ตอนนี้ก็พยายามแบบทดลองไปเรื่อยๆครับ ก็พยายามหาตรงกลางที่ที่ทุกคนที่ตัวน้ำปิง happy ที่ที่ก็อยากให้พี่ๆได้เห็นลุคใหม่ๆด้วยอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็นั่นแหละครับ แต่ภาพรวมเลยคือก็อยากให้สบายใจว่าน้ำปิงโอเคนะครับกับกับกับชุดประมาณนี้ แต่ว่าชุดไหนที่เราแบบเห็นแล้วว่าเออมันอันนี้มันตัวใหญ่ไปจริง หรือว่าอันนี้มันอาจจะเคยเห็นมาแล้วหลายครั้งอะไรเงี้ย อันนี้เราแบบอันนี้เราติ๊กติ๊กกันกันในทีมเลยว่าแบบอ่าประมาณนี้ประมาณนี้น่าจะต้องปรับนะ เพราะว่าแบบน่าจะช่วยเสริมให้เราดีขึ้น แต่โดยภาพรวมน้ำปิงชอบบรรยากาศนี้ที่เราสามารถแบบวิจารณ์กันได้ พูดคุยแชร์กันได้แบบจริงใจ เพราะว่าอยากเห็นอยากเห็นการพัฒนาอยากเห็นความแบบ ความสวยงามที่เกิดขึ้นระหว่างแบบระหว่างพวกเรากับพี่ๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่านั่นแหละน้ำปิงรู้สึกรู้สึกชอบที่ทุกอย่างมันอยู่ในพื้นฐานที่เราคุยกันได้ แล้วเราเราคุยกันดีๆ แบบ พื้นฐานความการวิจารณ์ที่ดีอะไรเงี้ยนะครับ ก็ขอบคุณทุก feedback ของพี่ๆเลยครับ ตอนนี้ทั้งทีมทั้งนิชาเองหรืออะไรเงี้ยครับ ก็ พยายามปรับกันอยู่นะครับ คือส่วนตัว mindset ของทีมเราก็รู้สึกว่าบางทีการลองอะไรใหม่ๆเนาะมันมันอาจจะ เขาเรียกว่าอะไร มันมันต้องบางทีมันเป็นการลองผิดลองถูก ซึ่งเราก็มองว่า โอเค ถ้าครั้งนี้ยังยังไม่ใช่เราก็จะลองหาหาจุดพอดีของเราไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ ที่เราก็อยากจะให้ เขาเรียกว่า capacity ของของสิ่งนี้มันมันขยายกว้างมากขึ้น แล้วก็ในบางอย่างที่เราก็อยากจะแบบ develop ภาพของเราด้วยอะไรเงี้ยครับ ของตัวที่น้ำปิงสบายใจอะไรเงี้ย แต่ไม่อยากให้พี่ๆแบบเป็นห่วงนะครับ น้ำปิงก็รับ feedback อยู่เสมอแบบไม่รวมถึงทีมแบบไม่มีอีโก้เรื่องนี้เลย รู้สึกว่าทุกคนหวังดีแบบ appreciate มากๆในสิ่งแบบเหล่านี้ครับ แล้วก็ที่สำคัญช่วงหลังพอเราได้เริ่มพูดคุยกับแบบรุ่นพี่ของเราเนาะรุ่นพี่นิจูหรือแบบ connection ของตัวน้ำปิงเองของทางค่ายเองอะไรเงี้ยครับ ก็ก็มีหลาย ๆ หลาย ๆ แบบหลาย ๆ คนแบบช่วยแบบไกด์ช่วยแนะนำอะไรอย่างงี้ครับ เพราะว่ารุ่นพี่ในวงการแฟชั่นอะไรอย่างงี้เนาะซึ่งก็เขาก็มีคำแนะนำมาให้เรา ซึ่งเราก็พยายามปรับจูนกันระหว่างตัวน้ำปิงเอง ความต้องการเป้าหมายของน้ำปิง แล้วก็สิ่งที่เราต้องแชร์กับแบบทางแบรนด์ทางอะไรอย่างเงี้ยครับ บางทีมันมีหลายองค์ประกอบมากเลยเนาะแต่ว่าน้ำปิงน่าจะเล่าได้ประมาณนี้แหละ แต่ว่าอยากให้พี่ๆทุกคนแบบสบายใจว่าทุกอย่างมันกำลัง process แบบ develop ไปอย่างแน่นอนครับ รวมถึงแบบว่าแน่นอนเนาะเพราะว่าทางค่ายเองอะก็เห็นด้วยนะครับกับกับลุคที่หลากหลายขึ้น หรือบางทีลุคที่มันมันไม่ไม่เป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไร ไม่เป็นการจำกัดให้ตัวเองแต่งแค่แบบนี้เกินไปอะไรเงี้ยครับเพราะว่าพอเป้าหมายเรามันจะไปในทางแฟชั่นเนี่ยมันก็มันก็เหมือนกับการที่เราค้นหาตัวตนของเราเหมือนกันครับ ซึ่งนั่นแหละครับเรื่องของแฟชั่นทางค่ายก็แบบน้ำมิงก็เข้าไปคุยแล้วนะครับ ก็แน่นอนว่าค่ายก็เห็นด้วยก็พร้อมผลักดันเหมือนกันครับ แต่เขาก็อย่างที่บอกว่ารุ่นพี่หรือ connection เราก็บอกว่าแฟชั่นเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาเนาะในการแบบ บิวในการแบบสะสมบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งก็ไม่เป็นไรค่อยเป็นค่อยไปกันนะครับทุกคนเชื่อว่าวันหนึ่งเราจะเราจะหาจุดที่เราแบบเฮ้ยพอดีเราเราตัวน้ำปิงเอง happy แล้วก็ทุกคนก็มีความสุขไปกับการที่น้ำปิงได้แต่งตัวในแบบที่แบบน้ำปิงเลือกอะไรเงี้ยครับ แต่เข้าใจหม่ามี้พี่ๆแฟนๆทุกคนครับว่าแบบอยากเห็นลุคแบบนั้น หรืออยากเห็นลุคที่พอดีตัวหรือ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 ลุคที่มันแบบว่า คือส่วนตัวน้ำปิงอะใส่ได้หมดเลยสบายใจกับทุกลุคเลย เพราะว่าแบบเราฟรีในเรื่องนี้อยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวลองหาโอกาสที่เหมาะสมนะครับ ใช่แต่น้ำปิงดีใจมากเลยนะที่แบบเราสามารถพูดกันได้แบบจริงใจพูดกันได้แบบแบบเนี้ยเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่น่ารักแล้วคนที่ทำงานร่วมกับน้ำปิงก็เขาก็รับรู้ว่าแฟนคลับเราน่ารักอะไรเงี้ยแบบอยู่แล้วก็เลยดีใจว่าโอเคมันมันกลายเป็นแบบทุกคนไม่ได้มาแบบโทษกันไปโทษกันมาแต่มันเหมือนการแชร์ความคิดเห็นกันมากกว่าอะไรเงี้ยครับใช่หนูหนูไม่อยากให้มันกลายเป็นว่าใครต้องลำบากใจเลยทั้งตัวพี่แฟนคลับที่เป็นห่วงหวังดีเองหรือตัวแบบน้องๆทีมงานเบื้องหลังพี่ๆทีมงานเบื้องหลังอะไรเงี้ยครับรวมถึงการแต่งหน้าด้วยนะทุกคนบางที บางทีนะมิงเข้าใจในส่วนของการที่แบบเอออยากจะให้แบบแต่งในโทนที่เราเคยแต่งเนาะแต่ว่าบางทีบางงานเราก็มีการคิดถึง condition อื่นๆอย่างเช่น brief ของแบบทางแบรนด์หรือโอกาสวาระที่มันเป็นทางการมากขึ้นอาจจะอยากลองลุคอื่นๆอย่างเช่นที่น้ามิงเคยบอกว่าลุคแบบคนหล่อมี dolly eye อะไรเงี้ยมันก็เป็นการ balance หาตรงกลางระหว่างการแต่งหน้าที่แบบ สีค่อนข้างเยอะกับการที่เรายังแบบอยากคงไว้ซึ่งการแบบปิดจุดด้อยของเราแล้วยังแบบมี dolly eye ที่เราชอบหรืออะไรเงี้ยครับแบบแต่อยากให้ทุกคนได้แบบลองเปิดใจกับหลายๆลุคนะเพราะว่าส่วนเนี้ยน้ำปิงอะค่อนข้างออกไอเดียเยอะครับกับพี่ๆกับน้องท็อปเองกับกับพี่ๆสไตลิสต์น้องชินพี่สรันทรหรือหรือช่างแต่งหน้าใดๆครับซึ่งน้ำปิงอะค่อนข้างอย่างที่บอกน้ำปิงไม่เคยแบบ ปล่อยให้ตัวเองจะต้องถูกใครมาจับแต่งตัวแต่งหน้าหรืออะไรแต่ทุกอย่างมันคือการแชร์ไอเดียการ choice ภาพที่เราอยากจะ portray ต่องานนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะเราก็ยังปรับตัวกันใหม่เนาะก็เข้าใจเลยที่หลายๆคนอาจจะแบบรู้สึกว่าโอ๊ยยังคิดถึงการแต่งหน้าแบบนั้นแบบนี้ตัวน้ำปิงเองก็ยังหาแบบหาตรงกลางให้ตัวเองอยู่ครับหาจุดที่ตัวเองจะ happy อะไรเงี้ยก็อยากให้พี่ๆเอาใจช่วยน้ำปิงด้วยครับ แบบแต่ขอบคุณมากที่ที่แบบส่งกำลังใจส่งความห่วงใยมาตลอดส่ง feedback ดีๆอันนี้เราเก็บรับไปเต็มที่แบบทีมงานเรารับเรื่องกันไวมากนะครับก็พยายามปรับปรับตัวกันให้ตลอดเลยครับผมหนูแต่หนูที่หนูพูดอันนี้คือหนูไม่ได้มาแบบปกป้องใครหรืออะไรนะแต่หนูแค่อยากมาสร้างความสบายใจให้ทุกฝ่ายเฉยๆครับตัวน้ำปิงเองไม่อยากให้ใครต้องแบบให้ใครต้องรู้สึกเครียดพี่ๆเองแบบเครียดลำบากใจว่าน้ำปิงไม่ปกป้องตัวเองหรืออะไรแต่คือน้ำปิงแค่อยากจะมาบอกเล่าในมุมของน้ำปิงให้แบบด้วยความจริงใจเนาะว่าแบบเออเราเรามาแชร์กันแบบนี้ดีไหมอะไรเงี้ยครับน้องๆเองก็จะได้แบบช่วย support ในสิ่งที่น้ำปิงแบบ choice อะไรเงี้ยครับ ใช่ ถ้ามีโอกาสก็อยากเห็นลุคจึ้งโซะจากน้ำปิงอีกเหมือนกัน ถ้าทั้งนั้นทั้งนี้อยู่ที่ความเหมาะสมของงานหรือสถานการณ์นั้นๆด้วย แต่ใส่อะไรมาก็โอเค เชื่อว่าเลือกสิ่งที่ดี โอเคครับ แต่เรื่องเรื่องเสื้อตัวใหญ่หรือว่า layer อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราปรับกันได้ครับทุกคน เดี๋ยวเรายังมีงานให้เจอกันอีกหลายงาน ซึ่ง เดี๋ยวรอฝากรอชมแบบลุคใดๆต่อๆไปเลยครับ แต่แบบวิพากษ์วิจารณ์กันได้แบบได้เลย ส่ง feedback กันได้เลย ขอแค่อยู่ในพื้นฐานของความน่ารักแบบที่เราเป็นมาตลอดเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เป็นห่วงว่าแบบเราจะไปใน way ที่มัน aggressive หรืออะไร เพราะว่ารู้สึกว่าเราอยู่กันมาแบบ healthy อยู่กันแบบน่ารักแบบนี้มานาน เพราะว่าเราก็เป็นทีมที่บิวกันมานานเนาะอยู่กันมาตั้งแต่ไม่มีอะไร แต่ช่วงนี้มันก็มีงานหลาย ๆ โอกาสที่แบบเราได้โชว์ตัวเยอะขึ้นได้อะไรเยอะขึ้นมันมันโอกาสมันเยอะมันก็สามารถเกิดความผิดพลาดบางอย่างความสับสนหรือความการตัดสินใจบางอย่างที่พอมันได้ลองเยอะมันเปอร์เซ็นต์ในการที่มันจะไม่ได้ออกมา perfect หรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ไปตามนั้น ซึ่งโอเคเราก็รู้ว่ามันยังมันไม่ควรที่จะแบบเกิดสิ่งนั้นเนาะแต่ว่าแน่นอนว่าทุกคนเป็นมนุษย์เหมือนกันหมด <laughs> เพราะฉะนั้นมันมีแหละที่แบบจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่น้ำปิงก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนคอย support อยู่เสมอนะครับเราชมลุคต่อๆไปได้เลยครับได้เลยอยากให้พี่ๆสบายใจเฉยๆนะอย่าคิดมากนะนั่นแหละหนูว่ารักทุกคนอยากให้ทุกคน happy เหมือนกันหนูเองก็อยากให้ตัวเอง happy ด้วยก็เลยแบบขอแวะมาพูดหน่อยหรือว่า <laughs> หลังจากที่แบบเล่าเรื่องโอเคไหมครับปุ๋งนะหนูเข้าใจความเป็นห่วงมากๆแล้วหนูก็บอกเลยว่างานสายแฟชั่นก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ปรับตัวแล้วก็ค่อยๆสะสมค่อยๆแบบมีจุดบางอย่างที่เราจะหาความเป็นตัวเองได้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำปิงก็ยังไม่เก่งเรื่องนี้มากนะแต่ว่าพยายามมากๆที่จะปรึกษาพี่ๆ connection นิจุ connection แฟชั่นที่เรามีอยู่เพื่อเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายนั้นได้โดยที่เรา happy เราเป็นตัวเองเต็มที่นะครับไม่ต้องกลัวนะว่าหนูจะถูกใครจับ แต่งอะไรแต่คือนั่นแหละครับมันเป็นมันเป็นการปรับไปตามความเหมาะสมของงาน condition ความต้องการของตัวเราเองด้วยครับสิ่งที่น้ำปิงตัดสินใจกับพี่ๆทีมสไตลิสต์แต่รอดูได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรให้ให้ให้เห็นกันอีกแน่นอน มีอะไรคุยกันดีๆนะ <laughs> ยังอยากให้บรรยากาศมันแบบว่า อยู่แล้วสบายใจที่สุด ซึ่งตอนนี้ก็ happy มากที่แบบเห็นทุกคนแล้วแบบ เห็นทุกคนยังแบบยังอยู่ตรงนี้ด้วยความแบบความรักความเป็นห่วงอะไรเงี้ย พี่ๆในทีมน้องๆในทีมก็แบบรวมถึงมิชาหรืออะไรเงี้ยก็ คือรับ feedback กันอย่างรวดเร็วแล้วก็แบบพยายามปรับปรับตัวกันให้ตลอดนะครับ รวมถึงเรื่องรวมถึงเรื่องงานด้วยนะครับ บางงานช่วงนี้มันจะเป็นงานที่รับไว้เมื่อนานมาแล้วนะครับ อันนี้น้ำปิงก็มีโอกาสไปถามมาเองแล้วด้วยนะ เพราะว่าเราก็มีความสงสัยอะไรเงี้ย แต่ว่านั่นแหละครับ บางงานก็เป็นงานที่เรามีโอกาสได้แบบรับไว้ตั้งแต่ที่เรายังไม่ได้มีซีรีส์ on หรืออะไรเงี้ยครับ คือก็มีบางแบรนด์ที่เขาเอ็นดู แล้วเขาก็เหมือนชุดเรามาตั้งแต่ตอนนั้นอะไรเงี้ยครับ ซึ่งก็ยอมรับตามตรงว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้มีโอกาสมากขนาดนี้เนาะ แต่ว่าเรื่องงานอะไรอย่างงี้ทางค่ายก็พยายามช่วยให้ให้เป็นไปตามสิ่งที่มันจะส่งเสริมพวกเราอะไรเงี้ยครับ แต่มันก็มีบางบางงานหรืออะไรอย่างงี้ก็อยากให้หลายๆคนได้แบบเปิดใจก่อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้น้ำปิงก็ปรึกษากับทางค่ายเลยว่าแบบมี feedback มาประมาณนี้นะ ยังไงบ้างได้บ้างนะอะไรเงี้ยครับ ทุกคนก็อยากเติบโตไปในไปใน way ที่ดีแหละครับ ให้สมกับความรักที่ทุกคนให้มาอะไรเงี้ย แต่นั่นแหละ ทุกอย่างน่าจะต้องใช้เวลานิดนึงครับ ทุกคนให้มัน ให้มันหาจุดที่ ที่เราจะแบบว่าสบายใจกันทุกฝ่าย เอ็นดูยายปุ๋งคนเก่งขอบคุณครับ ขอบคุณที่พูดเพื่อ clarify ประเด็นที่ถูกพูดถึงนะคะ มั่นใจในตัวน้ำปิงและทีมงานมากๆเลย เพราะรู้ว่าน้ำปิงคือคนที่รักและเคารพตัวเองมากๆ ดังนั้น เคารพในการในทุกๆการตัดสินใจทุกๆที่เสิร์ฟที่น้ำปิงมอบให้เสมอ เก่งมากที่สุดเลยค่ะคนนี้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุก feedback ด้วยครับ appreciate มาก ไม่ใช่แค่น้ำปิงนะ พี่เก่งด้วยนะครับ คือแบบเห็นนี้แล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ทุกคนก็ยังแบบคอยใส่ใจในแบบ detail เล็กๆน้อยๆของกันและกันแบบเนี้ย แล้วก็ดีใจที่น้ำปิงสามารถยังพูดคุยกับทุกคนได้แบบจริงใจแบบนี้แล้วยังแบบพี่ก็ยังเข้าใจปุ๋งเสมอมาอะไรเงี้ยครับ หนูก็แบบขอบคุณมากนะ ขอบคุณมากเลยครับมามิมามา ใช่ ตอนนั้นพวกหนูยังแบบยังไม่ได้มีโอกาสเลือกขนาดนั้นนะครับ มันก็เลยมีบางงานที่ถูกบุ๊กมาล่วงหน้านานพอสมควรตั้งแต่หลังปล่อยไพลอตอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เดี๋ยวยังไงเราจะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ในในแบบที่เราจะค่อยๆปรับตัวกันนะครับทุกคน หวังว่ามามิมามาจะยังแบบ ยังอยู่นะ อันนี้คือเรื่องที่หนูเครียดกว่าอีก <laughs> เพราะซีรีส์ก็ใกล้จะจบแล้วแหละ เราก็ไม่มี เรายังไม่เคยมีซีรีส์เนาะ เราเลยยังไม่รู้ว่า พอหลังซีรีส์จบแล้วเราจะแบบยังมีพี่ๆอยู่ตรงนี้กับเรา อีกกี่คนอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบ อันนี้เป็นความ เป็นความห่วงมากกว่าเรื่องนั้นอีก <laughs> ใช่ เพราะยังอยากอยู่กับทุกคนแบบนี้ รู้สึกว่าอยู่แบบนี้แล้วก็แฮปปี้ มีมีพี่ๆมาลูบหัวเกาคางกันเพิ่มขึ้นเยอะอะไรเงี้ย แต่ก็รู้แหละว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะอยู่กับเราแบบนี้ไปอีกนานนะเนาะ มันก็ใกล้จะจบแล้วด้วยอะไรเงี้ย ก็หวังว่าทุกคนจะยังอยู่กับเก่งน้ำปิง อยู่กับน้ำปิงไปแบบเรื่อยๆนะครับ อยู่ครับลูก อืม น่ารักจัง น้ำปิงก็กับพี่เก่งก็จะตั้งใจทำงานครับ ตอบแทนทุกคนด้วยผลงาน แล้วก็จะไม่ทิ้งทุกคนไปไหนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาช่วยกันแบบเทรน อี พี สิบ กันอีกที ใครที่ได้บัตรก็เจอกันนะครับ ส่วนใครที่ดูอยู่จากทีมหน้าจอทางบ้านอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องรู้สึกห่างไกล อย่าให้ระยะทางมาขวางกั้นความรู้สึกดีๆ ความรักที่เรามีให้กัน สุดท้ายแล้วเดี๋ยวดูจบนะมิงก็กลับบ้านมาปั่นเทรนอยู่กับหน้าจออยู่กับทุกคนเหมือนเดิมครับ น้อยได้น้อยได้เป็นน้ำปิงก็อาจจะแอบหน่อยแต่ว่านั่นแหละครับ เรายังมีโอกาสให้เจอกันอีกเยอะ พรุ่งนี้มาโฟกัสกับเรื่องราว อี พี สิบ ดีกว่า เพราะว่าน่าสนใจมากเลยแหละ <laughs> พรุ่งนี้มีอืมมีความ special บางอย่างที่ยังพูดไม่ได้ แต่ว่าน้ำปิงก็รอดูเหมือนกัน เพราะตัวเองก็ยังไม่เห็น <laughs> พรุ่งนี้เป็นอีกหนึ่งวันเสาร์ที่น่าจดจำแน่นอน ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวทุกคนได้พักผ่อนกันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวแบบน้ำปิงน่าจะไปแล้วครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรา พรุ่งนี้เรามาเติมปุ๋งเติมเจ่ง เติมเข็มจิกันใหม่นะครับ แล้วพรุ่งนี้เรามา happy มีความทรงจำดีๆกับ อี พี สิบ ร่วมกันดีกว่า อย่าให้อะไรมา distract เราจากความทรงจำ อี พี สิบ เราเลย เนาะเราจะได้แบบ เก็บไว้ในสิ่งดีๆ อย่างเต็มที่นะครับ เพิ่งได้มาตามปรุงแต่ก็ดีใจคนที่ค้นพบ ไม่สัญญาละกันว่าจะอยู่กับน้องตลอดไป แต่จะสัญญาว่าจะพยายามตาม support นะโอ้ยขอบคุณมากเลยครับ อยู่กันไปให้นานที่สุดนะ ไหนๆโลกก็เหวี่ยงเรามาเจอกันแล้ว ก็รักกันให้เต็มที่เลย <laughs> เงินปุ่งไปนอนก่อนนะครับทุกคน Good night นะ คืนนี้ทุกคนน่าจะ happy แล้วใช่ไหม ได้ฟังเรื่องราวที่รอมาเนิ่นนาน จนปุ่งเกือบลืมอะ หนูเกือบลืมอะ <laughs> ใครที่ทำงานพรุ่งนี้ก็สู้ๆนะครับ ใครที่มาเจอกันพรุ่งนี้ก็ไว้เจอกันเลย พรุ่งนี้ก็มีไลฟ์ด้วยตอนบ่ายก็ฝาก support ด้วยครับ รักษา account ไว้ดีๆนะทุกคน <laughs> รักษา account ไว้ดีๆเลยแหละ หนูไม่มีอะไรจะพูดนอกจากดูแลดีๆนะ <laughs> นั่นแหละครับ พรุ่งนี้เจอกัน อี พี สิบนะ ไปละครับปุ๋ง Good night I'm gonna off to bed นะ everyone See you tomorrow Love you to the moon นะ my love รักที่สุดรักที่สุดกอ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 ดนะ จุ๊บจุ๊บครับมีมามาแฟนๆอุ้ยแอบกระซิบแอบพูดอืมคลิปที่แอบทำที่พี่ณภัทรใส่แว่นนี่ ทุกคนเข้ามาแบบคุยเล่นคอมเมนต์กันเยอะเลยขอบคุณนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะคืออยากใส่แว่นเล่นเฉยๆอะ <laughs> ช่วงนี้ก็จะแบบว่ามีคอนเทนต์อะไรให้ดูนิดหน่อยนะครับ พยายามแบบว่า พยายาม active ตอกตอกพยายาม active ทุกช่องทางเลย เพราะเพื่อจะแบบให้ตัวเองได้ถูกค้นพบด้วย แบบไม่อยากให้เป็นแค่หน้าที่ของพี่ๆที่ต้องมาผลักดันเราเนี่ยก็อยากผลักดันตัวเองด้วยครับยังไงก็ฝาก support กันด้วยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย Good night ครับปุ๋งบ๊ายบาย